ขออนุโมทนาบุญ บริษัท ดีเอสเมน จำกัด แพทย์หญิงธิดารัตน์ จีรพงษ์เจริญลาภ ร้อยตำรวจกำพล ศรีโพ คุณมนทการ ปิติปฐมพงศ์ ที่ได้รับเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลลูกพระลูกเณร โรงเรียนวัดป่าเเม่จริมโสภิตาราม ในวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้ สาธุ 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 ขออำนาจบุญบารมีธรรมทั้งหลาย ขออานิสงส์แห่งการเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลสามเณร และอานิสงส์แห่งการสืบทอดพระศาสนา กลางป่าดอย ขอกุศลเหล่านี้จงประมวลรวมกัน ให้คุณโยมทั้งหลายมีตบะเดชะภรวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาล อภิบาลคุ้มครอง ปกป้องรักษา ให้คุณโยมจงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสรรพทุกข์ สรรพโศก สรรพโรค สรรพภัย อุปัทวะอันตรายใดๆ อย่าได้มาพ่องผ่าน ให้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ ภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปทางที่ชอบ ประกอบไปด้วยกุศล ขอให้สำเร็จผลดังที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้วทุกประการเทอญ สาธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีทีขายุโกภวะอาภิวาดนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บารัง